สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเรื่องการดูแลสุขภาพใจและการจัดการความเครียดในชีวิตประจำวันค่ะ คือจุดที่น่าสนใจที่เราจะมาสำรวจกันวันนี้เนี่ย แม้ว่าหลายคนจะหันมาสนใจเรื่องสุขภาพจิตกันมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเอ่อการเดินทางเพื่อเยียวยาใจตัวเองที่มันผสมผสานกับบริบท หรือว่าคุณค่าทางวัฒนธรรมไทยๆของเราเนี่ย เหมือนจะยังไม่ค่อยถูกพูดถึงในเชิงลึกเท่าไหร่เลย วันนี้เราเลยอยากจะมาดูกันค่ะว่า มีแนวคิดมีวิธีการอะไรบ้าง ทั้งแบบทั่วไปแล้วก็ที่มันเชื่อมโยงกับความเป็นไทยโดยเฉพาะจากข้อมูลที่เรามีค่ะ
ใช่ครับเอ่อเราจะมาทำความเข้าใจกันตั้งแต่ว่าสุขภาพใจจริง ๆ มันคืออะไร สัญญาณเตือนของความเครียดนี่มีอะไรบ้าง แล้วก็วิธีผ่อนคลายต่างๆ ทั่วไปจนไปถึงเทคนิคที่น่าสนใจมากๆ อย่างการเจริญสติ ซึ่งอันเนี้ยมีรากฐานในวัฒนธรรมเราเลยนะครับ รวมถึงแนวคิดเรื่องการเดินทางส่วนตัวเพื่อการเยียวยาใจในมิติที่มันเอ่อลึกซึ้งขึ้นครับ
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำว่าสุขภาพใจหรือสุขภาพจิตก่อนเลยดีไหมคะ ถ้าให้กระชับที่สุด มันคือสภาวะแบบไหนคะ
ครับ ถ้าให้มองแก่นแท้เลยนะครับ มันคือสภาวะชีวิตที่เรามีความสุขนะครับ สามารถเอ่อจัดการกับปัญหาความท้าทายต่างๆ ในชีวิตได้ รู้สึกถึงศักยภาพในตัวเอง แล้วก็ปรับตัวได้ดี คือมันรวมถึงการดูแลพื้นฐานเลยนะ อย่างเรื่องกิน เรื่องนอน การขยับร่างกายให้สมดุล แต่ที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง จัดการความเครียดได้ แล้วก็รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะขอความช่วยเหลือ
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังเครียดอยู่
นั่นน่ะสิคะ สัญญาณมันเป็นยังไงบ้างคะ
สัญญาณมันมีหลายแบบมากครับ ทั้งทางร่างกายเลย อย่างปวดหัว นอนไม่หลับ ปวดเมื่อยตามตัว หรือว่าท้องไส้ปั่นป่วน ทางจิตใจก็อาจจะรู้สึกวิตกกังวล คิดวนเวียนซ้ำๆ หลงลืมง่าย หรือหงุดหงิดง่าย เบื่อหน่าย เศร้าๆ ก็มีครับ ส่วนพฤติกรรมก็อาจจะเปลี่ยนไปเช่นแบบหันไปสูบบุหรี่ ดื่มเหล้ามากขึ้น หรือใช้สารเสพติด หรือบางทีก็จู้จี้ขี้บ่น หรือว่าเก็บตัวมากขึ้น การสังเกตสัญญาณเหล่านี้แหละครับ คือก้าวแรกเลยของการดูแลตัวเอง
อืมค่ะ พอเราเริ่มสังเกตเห็นสัญญาณแล้วเนี่ย วิธีรับมือเบื้องต้นถ้าสมมติว่าเป็นความเครียดที่ไม่มากนักเราพอจะทำอะไรเองง่าย ๆ ได้บ้างคะ
ครับสำหรับความเครียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย การหากิจกรรมที่มันช่วยเบี่ยงเบนความสนใจ หรือทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายลง ก็มักจะได้ผลดีนะครับ อย่างเช่น ออกกำลังกายทำงานอดิเรกที่ชอบ ฟังเพลง หรือแม้กระทั่งการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามันหนักกว่านั้นล่ะคะ หรือว่าเราอยากได้วิธีที่มันลงลึกกว่าเดิม โดยเฉพาะที่มันเชื่อมโยงกับบ้านเรา วัฒนธรรมไทยๆ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็มีรากฐานในวัฒนธรรมไทยเราเลย คือการเจริญสติครับผม มีการนำแนวทางปฏิบัติในพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้นะครับ อย่างแนวทางของพระอาจารย์ปราโมทย์ปาโมชโช ที่สรุปเป็นขั้นตอนง่ายๆเลย สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง. รู้จักสังเกตสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจเราในขณะนั้น สอง. คือเมื่อมีความคิดลบหรืออารมณ์ขุ่นมัวผุดขึ้นมาเนี่ย ให้รู้จักเบี่ยงเบนความสนใจไปรับรู้อย่างอื่นก่อน และ สาม. ค่อยกลับมารับรู้อารมณ์นั้นตามความเป็นจริง โดยที่เราไม่เข้าไปตัดสิน หรือพยายามไปเปลี่ยนแปลงมัน แค่รู้เฉยๆ การฝึกแบบนี้ครับ มันช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของความคิดลบ หรืออารมณ์เศร้าๆได้ครับ
โห ฟังดูดีจังเลยค่ะ
ครับ แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ มีกรณีศึกษาในไทยเลยนะครับ กับผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเรื้อรัง บางคนเป็นมานานหลายสิบปีเลยนะ พบว่าพอได้ฝึกเจริญสติแบบนี้ในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง อาการดีขึ้น คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นชัดเจนเลย บางรายนี่ลดหรือหยุดยาได้เป็นปีๆเลยนะครับ อันนี้แสดงให้เห็นศักยภาพของวิธีนี้จริง ๆ
น่าทึ่งมากเลยค่ะ แสดงว่าการฝึกมองเข้ามาข้างในตัวเองแบบนี้มันมีพลังจริง ๆ แล้วนอกจากการเจริญสติแล้วเนี่ยยังมีเทคนิคอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่อาจจะเข้าถึงง่ายกว่า หรืออาจจะอิงกับภูมิปัญญาไทยด้วยอย่างที่เมื่อกี้พูดถึงการนวดกดจุดอะไรแบบนั้นนะคะ
มีครับ นอกจากเจริญสติแล้วเนี่ย ก็ยังมีเทคนิคพื้นฐานอื่น ๆ ที่ช่วยได้ดีเลย เช่น การฝึกหายใจช้า ๆ ลึก ๆ ให้ท้องป่องท้องแฟบนะครับ หรือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อทีละส่วน ด้วยการเกร็งค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็คลายออก หรืออย่างที่ถามมาเลย คือการนวดคลายเครียดด้วยตัวเองตามจุดต่างๆ ซึ่งก็มีหลักการแบบไทย ๆ อยู่เหมือนกัน หรือแม้แต่การฝึกสมาธิเบื้องต้นง่าย ๆ โดยการจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ก็ช่วยให้ใจสงบลงได้เยอะครับ
ฟังดูแล้วการดูแลใจนี่มันเหมือนเป็นการเดินทางอย่างหนึ่งเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เป็นการเดินทางเข้าไปทำความเข้าใจตัวเอง อย่างแนวคิดเรื่องการเดินทางคนเดียว หรือ solo travel ที่บางทีไม่ใช่แค่ไปเที่ยวเล่น ๆ แต่คือการให้เวลาตัวเองจริง ๆ ได้อยู่กับความเงียบ ได้ทบทวนความคิด การเลือกไปในที่สงบสงบๆใกล้ชิดธรรมชาติ อาจจะช่วยให้เราได้ยินเสียงข้างในตัวเองชัดเจนขึ้น
ใช่เลยครับ เห็นด้วยมาก ๆ แล้วก็การเดินทางภายในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ต้องไปไหนไกลเลย คือ การเขียนบันทึกครับ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ นะครับ ในการช่วยเรียบเรียงความคิดความรู้สึกของเรา ลองเขียนเอ่อ mood diary ที่ใช้สีแทนอารมณ์ หรือ gratitude journal ที่จดสิ่งดี ๆ ที่เรารู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน เพื่อฝึกมองในแง่บวก หรือจะลองเทคนิค morning pages ก็คือตื่นมาปุ๊บ เขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวออกมาทันทีเลย เพื่อเป็นการระบายแล้วก็ทำความเข้าใจตัวเอง โดยไม่มีการเซ็นเซอร์ครับ
อืม การเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่พูดถึงเมื่อกี้ก็น่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินป่าแบบเปิดรับสัมผัสเต็มที่ หรือที่เรียกว่า forest bathing หรือบางทีแค่เดินเท้าเปล่าริมทะเล ฟังเสียงคลื่น ก็เหมือนช่วยให้เราได้ปลดปล่อยพลังงานลบๆ บางอย่างออกไปได้เหมือนกันนะคะ การลองลดการใช้หน้าจออยู่ digital detox บ้าง ก็น่าจะช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันจริง ๆ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางภายในเหมือนกัน
ใช่ครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นการเดินทางส่วนตัว หรือการฝึกฝนด้วยตัวเองเนี่ย แต่ต้องไม่ลืมว่าเราไม่จำเป็นต้องเผชิญทุกอย่างคนเดียวนะครับ ถ้ารู้สึกว่าความเครียดหรือปัญหาทางใจ มันหนักเกินกว่าที่เราจะจัดการได้จริง ๆ การขอความช่วยเหลือเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งเลยครับ มีสายด่วนสุขภาพจิต สามหนึ่ง สองสาม ที่ให้คำปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย หรือสามารถไปปรึกษาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาตามโรงพยาบาลหรือคลินิกใกล้บ้านได้เลย ซึ่งเดี๋ยวนี้มีบริการครอบคลุมทั่วประเทศแล้วครับ
ค่ะ ก็สรุปวันนี้สิ่งที่เราได้สำรวจกันก็คือ การดูแลสุขภาพใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ และก็มีหลายมิติเลยนะคะ ตั้งแต่การทำความเข้าใจสภาวะใจตัวเอง สัญญาณเตือนต่างๆ ของความเครียด การลองใช้วิธีผ่อนคลายที่หลากหลาย ตั้งแต่กิจกรรมทั่วไปที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดี ไปจนถึงเทคนิคเฉพาะที่หยั่งรากในวัฒนธรรมไทยอย่างการเจริญสติ และการมองว่าการดูแลใจเนี่ยก็เป็นการเดินทางส่วนตัวรูปแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการออกเดินทางจริง ๆ หรือการเดินทางภายในผ่านการเขียน การเชื่อมต่อกับธรรมชาติค่ะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญเลย ก็คือการค้นหาวิธีที่มันใช่สำหรับตัวเราเอง ในแต่ละช่วงเวลาของชีวิต และก็ตระหนักอยู่เสมอว่า มีแหล่งข้อมูล มีความช่วยเหลืออยู่ใกล้ตัวเราเสมอ พร้อมที่จะสนับสนุนเมื่อเราต้องการครับ
เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ